สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปนิเคอิบ่ายนะคะ ของวันที่ ยี่สิบทับสองกุม ยี่สิบกุมภาหกห้านะคะ เมื่อเช้าลงไปแล้วละรอบหนึ่ง แต่ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ตัวเด่นก็คือเก้ากับหกนะคะ ตัวกันตัวรองก็คือสามกับหนึ่งเนาะ เพื่อนๆจะรูดเก้ารูดหกก็ได้ หรือจะรูดเก้ากับสามก็ได้นะ หรือจะตามแนวทางที่เราวางไว้ก็ได้ สามตัวก็หกเก้าสี่ แปดหกสี่ สามหกหนึ่ง เก้าสองสาม หกเก้าสาม เก้าเก้าแปด หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งแปด เลขมันขึ้นสูงซะเหลือเกิน สองวันนี้ นิเคอิบาย นิเคอิ วี ไอ พี ก็ให้เพื่อนๆโชคดีทุกคนนะ ขอให้ถูกสามตัวตรงๆเด้อ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ หรือจะรูดตัวเด่นก็ได้เด้อ เก้ากับหกนะ มันมา มันจะมาคู่กัน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยเด้อ